สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปเปิดดันเจี้ยนจุดเริ่มต้นของทรายสีชาดกันค่ะ ให้วาร์ปมาที่ตรงนี้เพื่อมารับ quest แดนฝันทองคำก่อนนะคะ พอรับ quest แล้วเราก็เดินตาม quest ได้เลยค่ะ ข้างล่างเหวนี้เราก็จะเจอกับดันเจี้ยนค่ะ โดดลงไปได้เลย เห็นไหมบอกแล้วเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย